วันนี้ก็จะพาไปดูไม้ไฮบริดนะคะ สับปะรดสีที่เกิดจากการ เพาะเมล็ดนะคะ นี่เป็นไม้ไฮบริดนะคะ เกิดจากการเพาะเมล็ดเองในสวน นะคะ ก็ไซส์ก็จะประมาณฟุตหนึ่ง อันนี้ไม่มีชื่อนะคะ เป็นไม้ไฮบริด นะคะ เป็นไม้ไฮบริดที่เราเพาะเมล็ดเอาเรื่อยๆ อันนี้ก็อายุประมาณ 2 ปีนะคะเนี่ย ขนาดก็ประมาณฟุตหนึ่งนะคะ ถ้า เพื่อนๆที่รับไปนะ มันจะเป็นหลายไซส์หลายขนาดนะคะ4 ต้นร้อย 3 ต้นร้อย คู่ละร้อยอะไรประมาณนี้นะ ก็ตามขนาดตามไซส์ ถ้าเล็กไม้เล็กหน่อยมันจะเขียวนะคะ มันจะออกเขียว สีจะยังไม่ออกนะคะ ต้องเลี้ยงไป เกือบประมาณปีหนึ่งสีถึงจะค่อยๆเริ่มออกนะคะ แต่ละต้นหน้าตาก็ จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าจะอาจคล้ายๆมั่งเพราะว่ามันเป็นไม้ อาจจะพ่อแม่เดียวกัน แต่บางทีลูกออกมาอาจจะไม่เหมือนกัน แต่จะมีส่วนคล้ายนะ อาจจะคล้ายไปทางพ่อหรือคล้ายไปทางแม่ นะคะ บางต้นก็ เริ่มออกมาสวยตั้งแต่เด็กเลยนี่ เห็นไหมคะไม้อันนี้ไม่ถึงฟุตนะ แต่ว่าแม่เขาพ่อเขาที่เอามาผสมน่ะตัวจำไม่ได้ตัวแม่หรือตัวพ่อเขาจะใหญ่เกินฟุต แต่พอเราเอามาผสมแล้วเด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วไม้ไม่ถึงฟุตนะคะ อันนี้ก็เกือบจะน่าจะโตเต็มที่ละ นะคะ โตเต็มที่ละแต่เป็นไม้แบบ ไม่ใช่มินิแต่ว่าเป็นฟอร์ม compact นะ compact ยังไม่สุดนะคะ สังเกตใบออกมาเนี่ยไม้ไฮบริด ปลายใบเขาจะเป็นแบบนี้นะนี่ แต่ต้นแม่เขา high voltage นะน่าจะเป็นพวกเสือ ปลายใบเขาจะไม่เป็นแบบนี้ มันจะลักษณะแบบนี้นะ สวยตัวแม่เขาก็สวย แต่ว่ามันฟอร์มใหญ่ อันนี้มันจะฟอร์มกระชับหน่อย นะคะ compact ยังไม่สุดนะคะ ใบออกยังไม่สุดเต็มที่ หมายถึงว่าใบเขาจะออกไปอีกได้เรื่อยๆ อันนี้ฟอร์มใหญ่ตัวนี้น่าจะเกินฟุต นะคะ ตัวนี้เกินฟุต ตัวนี้ก็น่าจะ40 เซนได้แล้ว ก็จะสวยๆนะคะ ที่เอาไปบางคนเพื่อนๆที่ รับไป F ไปสั่งไปนะคะ ก็เอาไปลุ้นนะคะเอาไปลุ้น เอาไปเล็กๆอาจจะเขียวเอาไปลุ้นเอานะคะ ลุ้นเอาความสวยนะ เนี่ยอย่างนี้ก็สวย ใบเขาแบบเนี่ย ปลายใบม้วน ปลายใบม้วนสวยดีนะคะ สีก็ยังไม่เต็มที่หน้าหนาวนี่น่าจะออกสีจัดกว่านี้ แล้วก็ใบยังไม่สุด ใบยังออกเรื่อยๆนะคะนะอย่างนี้ก็ ออก กึ่งมินินะไม่ใช่มินิ ไม้คืบหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็น่าจะเกือบเต็มที่แล้วแต่สียังไม่สุด สียังออกมาออกม่วงๆนะคะ สีอมม่วงอมชมพู สีจริงเขาอะนะนี่ จะวัดให้ดูนะ อันนี้ยัง ไม่เต็มที่นะคะ ประมาณครึ่งฟุตเอง10 ประมาณ10 10 15เซนประมาณนี้นะคะ ครึ่งฟุตนะ แต่ยังออกมาได้อีกดูใบเขามีจัดจุดๆด้วยนะ ศิลปะของ เสน่ห์ของไม้ไฮบริดนะคะ ที่ เพาะออกมาเขาจะได้หน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ หน้าตาเขาจะแปลกๆสวยๆนะคะ อย่างต้นนี้ หนามห่างนะ หนามห่างหนาม น่าจะแข็งแหละแต่หนามสั้นตัวนี้หนามสั้น แล้วก็หนามห่าง อันนี้ก็เริ่มสีเริ่มมานะ สีเริ่มมา อันนี้ก็ลายแปลกๆเป็นลายจุดๆ เหมือนเขาเป็นโรคแต่เขาไม่ได้เป็นโรคนะคะ ลักษณะ ใบเขาเอกลักษณ์ออกมาเป็นจุดๆนะ ความสวยของไม้ เสน่ห์ของเขาเป็นอย่างนี้แหละนะ ได้ลุ้น มีต้นเดียวในโลกอะไรประมาณนั้น <laughs> เพราะมันเป็นไม้ไฮบริดหน้าตาจะไม่เหมือนนะคะนะหน้าเขาออกมาไม่เหมือน ต้นนี้ก็ เป็นทรงแปลกๆนะเขาเรียกทรงอะไร เห็นไหม กระปุกเหรอ น่ารักดีนะ สวยดีสีเริ่มมาละสีแบบสวยน่าจะ อนาคตยังไปได้อีกเนี่ยเห็นไหมแม่เดียวกันออกมายังคล้ายๆ แต่ว่า ก็ไม่เหมือนแค่ทีเดียวอันนึงอันนี้ปลายใบค่อนข้างจะแหลม อันนี้ออกกลมนิดนึงหน่อย แต่สีนี้เข้มเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยน่าจะเป็นแม่เดียวฝักเดียวกัน จากฝักเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เริ่มสวยเห็นไหมเสน่ห์ของไม้ไฮบริดนะคะ ที่เพาะเมล็ดนะคะ เดี๋ยวจะพา ไปดูวิธีการ ย้ายกล้าไม้นะคะ ย้ายกล้าไม้ ของสับปะรดสีเนี่ยค่ะ อันนี้พวกไม้พวกนี้อายุก็เข้าปีที่2น่าจะประมาณปีที่2กว่าแล้วปีกว่ากับ2ปีนะคะ ประมาณนั้น สวยเห็นไหมคะ ก็มีแบ่งนะคะ50 บาท80ต้นละ100แล้วแต่ความสวยแล้วแต่ฟอร์มไม้นะคะ บางต้นก็ มีต้นเดียว มีเพื่อนหลายคนได้ไปอยู่เหมือนกันก็เป็นลุ้นเอา ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ ลุ้นเอาสั่งมาบอกเอาสีชมพูสีส้ม สีชมพูนี่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยมีชมพูมันก็จะอมม่วง หรืออมส้มไป จะเป็นชมพูแบบนี้ก็หายากนะคะ ไม่มีของแล้วนะคะ ไม่มีของลูกค้าชอบมากเลยมันสีหวาน อันนี้ก็ออกสีลุ้งๆเหลือบๆนะ ไม่ได้เป็นโรคนะคะ แต่ว่าไม้ มันแปลกๆเนาะหน้าตาแปลกๆเนี่ย เปื่อเลอะเทอะเลอะเทอะจุดๆนะ ยังสวยยังไปได้อีกนะเนี่ยพวกนี้นะคะ เพาะเมล็ดต้องย้ายกระถาง2 3 4รอบเลยแหละนี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นรุ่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 นไล่กันนะคะ เป็นรุ่นรุ่น จากถาดหลุมเราก็ ใส่3 นิ้ว4 นิ้วประมาณนี้ นะถ้ามันเล็กแล้วก็ใส่ไปเลี้ยงไปหลายๆต้นในกระถางเดียวประมาณนี้เดี๋ยวก็ ค่อยแยกออกอันนี้แช่น้ำฝนตกทุกวัน แช่น้ำต้องมาเทน้ำทิ้ง นะคะฝั่งนี้ก็มี เนี่ยในถาดหลุมนะ เดี๋ยวก็ย้ายมาใส่กระถางเนี่ยยังเขียวๆอย่างนี้สียังไม่ออกแต่รับรองว่ามีสีนะคะเพราะว่า ดูลักษณะลายใบ คือเขายังไม่เต็มที่นะคะไม้จะเขียวอยู่นะคะ เพื่อนบางคนอาจจะบอกว่าขอเป็นสีหน่อยอยากได้สีสีหน่อย นะคะบางทีอ่ะสีเขียวๆอย่างเงี้ยไปสวยตอนโตก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะเขียวตลอดนะเขาก็จะสีเขาก็จะเริ่มออกเรื่อยๆนะคะ ไม้เขาก็จะเริ่มกัดสี นะบางต้นก็สีออกมาสีเริ่มออกตั้งแต่เด็กๆเลยนะ บางต้นก็เขียวๆนะประมาณนี้นี่ก็สีเริ่มมาเนี่ย นะคะ เนี่ยสวยดีเนาะ เดี๋ยวพาไปดูไม้นะคะใครสนใจก็ทักมาในช่องข้อความได้นะคะเอาไปลุ้นเอาก็ได้นะคะ4 ต้น 5 ต้น100หรือสนใจเป็นเมล็ด หรือสนใจเป็นเมล็ดก็อยากเอาไปทดลองเพาะเดี๋ยวแม่ค้า จะ ติดวิธีการเพาะไปให้ถ้าสนใจนะคะ จะไปลอง เอาไปลองเพาะดูถ้าเพื่อนๆคนไหนเอฟไม้ก็จะ ฝากไปเพาะดูลองดูนะคะให้เพื่อนคนไหนเอฟไม้จากสวนอยากไปลองเอาไปเลี้ยงดูไปเพาะลองดูนะคะไม่ยากจะบอกวิธี ไปให้ด้วยนะคะลองเพาะเองดู จะได้รู้ว่ากว่าจะได้ขนาดนี้ใช้เวลานานขนาดไหนนะคะ ต้นกล้าสับปะรดสีเนาะคะที่เราเพาะไว้ยังเล็กอยู่นะ แต่ว่าพอดีมันแน่นนะจะเอาออกบ้างมันแน่นเกิน อันนี้เพาะไว้ก็ประมาณ เกือบ2 เดือนได้นะ จะย้ายได้ไหมมันยังเล็กอยู่ ก็จะลองดูนะคะ มันถี่เกินนะ ถี่เกิน ประมาณ2 เดือนน่ะ ก็ปลูกเหมือนดำนาเลยนะ <laughs> มันเยอะ ปกติก็จะใส่ถาดหลุมที่เป็นหลุมๆเนาะ มันยังต้นเล็กอยู่ แค่จะเอา หย่อนออกหน่อยยังไม่ค่อยมีรากเท่าไหร่รากแต่ถ้ารากลึกมันจะถอนยากนะคะ เอาต้นเล็กๆนี่แหละไม่เคยทำนะแบบเนี้ย ยังไม่เคยทำส่วนมากที่ทำก็ จะต้นใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้มันแน่นไงดู แน่นเอียดเลย สูงนิ้วเดียวเองยังไม่สูงมากนะคะยังไม่ค่อยสูงมาก แต่ว่าจะหย่อนออกหน่อย ไม่ได้ใส่แท็กนะคะว่าชื่ออะไร นี่ ต้นแค่นี้แหละเห็นไหม รากสั้นๆ ถ้ารากยาวมันจะถอน ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ มันจะถอนลำบากนะ อย่างนี้ต้องหาไม้แล้วมั้งเนี่ย หาไม้เสียบลูกชิ้นหรือเปล่า มาจิ้มเอาดีกว่านะ น่าจะ work กว่า โอเค เดี๋ยวไปหาไม้เสียบลูกชิ้นก่อน อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวสับชิ้นเล็กนะคะ ชิ้นเล็กที่อยู่ข้างล่างเป็นชิ้นเล็กๆ แต่ข้างบนเราล่อนเอา ให้มันผ่านตะข่ายไม่ใช่ขุยนะคะ ถ้าขุยมันจะเป็นผงเลย อันนี้มันจะเป็นชิ้นเล็กๆนี่ ทีนี้ก็โรยออสโมโคสไปหน่อยนึงนะคะ เวลาเราฉีดน้ำลงไป สารละลายปุ๋ยมันจะได้ไหลลงไปข้างล่างเนาะ แล้วก็จะได้ไม้เสียบลูกชิ้นมา อยากปลูกตรงไหนก็ปลูกเลย คือจุดประสงค์คือต้องการเอา ออก เพราะว่ามันแน่นมันหนาแน่นเกินเนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้ นาน รากมันจะลึก พอรากลึก เวลาเราดึงออกมานี่ขนาดแค่นี้รากยังไม่ลึก ดึงออกมาจะเป็นพวงเป็นก้อนแบบนี้กระจุก ออกมาทีนึงก็หลายต้นเนาะ เห็นไหมคะมันหลายต้น แล้วก็เลย ต้องเอาออกก่อน ที่มันจะดึงออกยาก นะ อย่างนี้ก็มา 4-5 ต้นเลยเห็นไหม เพราะว่าเราหว่านถี่มาก หว่านถี่มากๆนะคะต้นเล็กๆก็ทำเพลินๆดี แดดไม่ร้อนด้วยถ้าเกิดแดดร้อนมันจะ เฉานะ แบบนี้จะอบไหมก็ต้องลองดูก่อนนะคะว่า อาจจะเอาเข้าตู้อบ ของบอนสี ตู้อบเล็ก เพื่อไม่ให้มัน คายน้ำมากเกินไป นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นถุงมัน ลักษณะของกระบะมันไม่น่าใส่ถุงได้ นะคะใส่ตู้อบไปเลย โอเค อันนี้ถนัดกว่าเนาะ ออกมาเป็นพวงเลยกระจุกเลย อย่างนี้น่าจะโอเคกว่า เดี๋ยวรากเขา เราก็พอแหย่ลงไปนิดนึงเดี๋ยวรากเขา หย่างลงไป หามะพร้าวสับ อีกทีหนึ่งละ โอเคประมาณนี้เนาะ ก็จะค่อยๆทำให้เต็มถาดนี่แหละ เบื่อ แล้วก็ไปหางานอื่นทำ พอเบื่อจากงานอื่นแล้วก็มาทำอันนี้ต่อ <laughs> วนไปวนมา ให้นั่งนานๆมันก็เมื่อยเนาะ นั่งทำนี้นานๆก็เซ็ง แล้วก็จะไปหาทำอย่างอื่นแล้วก็ค่อยวนกลับมาทำเขาใหม่ เนาะ ทำนี้สักนิดนึงก่อนนี่ เอาออกนะมันถี่เกิน ถี่แล้วมันจะแย่งอาหารกันมันจะไม่โตดิ นี่แหละ เหตุผลหว่านแน่นมาก นะ เนี่ย อันนี้ก็ถุงนี้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เนี่ย แต่ก็แน่นอยู่ เหมือนหว่านกล้าต้นข้าวเลยนะ เห็นไหม นี่ ทำไว้เยอะอยู่นะคะแขวนไว้ตามเนี่ยเพียบเลย นะเยอะ ออกมานี่จะปลูกไหวแม่ <laughs> มันเยอะจัด โอเคนะคะเดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เพลินๆดี มีใครอยากมาช่วยบ้างไหม ใครสนใจอยาก แบ่งไปมีเมล็ดเนาะเมล็ดตากแห้ง ใครสนใจจะเอาเมล็ดไปเพาะเองก็ สนใจก็ทักมาเด้อเอาไปเพาะเอง ลองทำดูเนาะ เนี่ยก็สนุกดีนะคะ โอเคนะขอตัว ทำงานอันนี้ก่อน ประมาณนี้เทคนิคการเพาะเมล็ดการหว่านการเพาะก็ทำไว้ในคลิป ก่อนๆนะคะในช่อง YouTube ก็ลงไว้ในช่อง YouTube นะคะ Rasami Chotchai นี่แหละ โอเคเดี๋ยวทำงานต่อนะคะสวัสดีค่ะ
Can I be your star tonight? You fill
มาเฝ้าตลอดเลยไม่ห่าง ระวังภัย เนี่ยเขาระวังภัยให้เราในสวนมันจะมีงูมีเงี้ยว นะคะเยอะแยะเลยนะ งูเงี้ยวเคี้ยวตะขอเยอะเขาก็จะตามไปด้วยตลอด บางทีเรามองไม่เห็นแต่เขาได้กลิ่นนะเขารู้ ก็มาดูบอนซะหน่อยนะคะกลางวันเข้ามามันร้อน แป๊บๆมาดู ว่ามีน้ำมันแห้งไหม นะคะน้ำแห้งไหมจะได้เติมน้ำหรือเปล่าแต่ว่าวันสองวันมานี้มัน ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่นะคะการระเหยของน้ำอาจจะ น้อยลงนิดนึงก็ดีหน่อยนะคะ ฝั่งนี้เหมือนบ่อมันจะซึม นะแล้วก็เทหนาอยู่นะคะ เนี่ยบ่อมันร้าวเพราะว่าพื้นมันยังไม่พื้นมันเอียงนะน่าจะทรุด ดินมันถมแล้วมันอาจจะยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แล้วก็ดินมันทรุดแล้วก็ทำให้ฝั่งนี้มัน ร้าวนะพื้นมันร้าว มันไม่รู้มันซึมไปยังไงเพราะว่าด้านในมันก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะข้างในนี่หนา แต่มันก็แปลกว่าทำไมมันซึมไปได้ยังไงก็ยังงงๆถ้าซึมก็น่าจะซึมอยู่ข้างนอกตัวนี้ ข้างในไม่น่าซึม <laughs> ก็ยังแปลกใจอยู่เติมเท่ากันแต่ว่าน้ำแห้งกว่า นะดูบอนสวยๆนะคะ หลังจากเรา ดูสับปะรดสีมาแล้วก็ พักสายตามาดูบอนสีบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเพื่อนๆหนีหายหมด เราดูวันละนิดละหน่อยนะคะสำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบ พันไม้ต้นไม้นะคะ ในการจัดสวนแต่งสวน เนาะช่วงนี้ฝนลง บอนสีก็ สวยๆนะคะ ไม่ว่าอยู่นอกตู้ในตู้ก็สวยนะเนี่ยใบหมดอายุการใช้งานประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเขาก็ จะเหลืองแล้วก็มาเก็บทิ้งหน่อยนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดมันเราปล่อยทิ้งไว้มันก็จะเน่าในน้ำ นะคะ โอเค ไปละค่ำแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Can I be
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง มีเงาไม้เอาไว้ให้พักพิง มีเธอเอาไว้ยามอ่อนล้า เธอเห็นท้องฟ้า